นี่เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวจะกลับไปดูวอลเลย์บอลละ วันนี้ต้องไปเชียร์ทีมชาติไทย นิ่งเกินนิ่งเกิน นิ่งเกินนิ่งเกิน ตูดนิ่งเกิน ทำมันนิ่งทำมันไม่สนใจตูด นะ อ๋อข้างนี้ข้างซ้ายมันจะเจ็บ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อะไรลูกอะไรครับ อะไรครับ แง่แง่ มันไม่หุบลูกหุบเลย ดาดาดา ดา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  ดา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  หน้าฉัน ก็ยังคงใช้หน้าเดิม ไม่มีสิ่งใดในเพิ่ม แต่งเติมให้เป็นหน้า ใหม่ แต่เธอ กลับจำหน้าฉันไม่ได้ เห็นหน้าเขาปะเนี่ย เห็นไหม ตาแกล้งทำเฉยไป ทำเมินหน้าหนี ทำเมินหน้าหนี <laughs> ตูดหมา ไหนให้พ่อหอมหน่อยเร็ว เร็ว คนดี เร็วเร็วเร็ว เอาเยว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  เดี๋ยวพ่อไปแล้วนะ พ่อไปนะ แต่พรุ่งนี้ถ้าพ่อพรเขารายงานว่าหนูเป็นเด็กดีไม่เห่าไม่ตื่นตอนดึก แต่พรุ่งนี้พ่อจะให้ไปนอนด้วย โอเคไหม โอเคไหม ได้ยินไหม มาแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ หอมพ่อเหรอ หอมหน่อยดิ หอมหน่อยดิเนอะ มา หอมหน่อยเร็ว พ่อไปแล้วนะไม่หอมเหรอ เอาตามใจนะ ไปแล้วนะ อะไร ก็นอนไปสิ นอนไปเลย ก็นอนไปเลยสิทำไมลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ หอมพ่อเหรอ
นี่ไหม
ไปอยู่กับยายพรเลย
อยู่นู้น
หิวแล้วนี่กับข้าวอยู่ไหน มานี่ลงมา มา เนี่ย เม็ดหนึ่งหนูอยู่นี่
กินเดือน
ข้าวไม่มีอะไรเหรอ
ข้าวมันมีแต่ว่าต้องกินข้าวให้หมดไงกลับต้องกินแต่กลับอย่างเดียวไง
มันเหลือนิดเดียวเองข้าว
โอ้เต็มถ้วยนะไอ้ข้าว
อ่ะเข้าไปเลยลูก เรียบร้อยพ้นกรรม มองอะไร เธอมองอะไร โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็อยู่กับยายพรละ แต่ผมไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมารับเขาไปนอนด้วย แต่ดูกันถ้าเขาไม่ดื้อไม่ ตื่นมา พ่อไม่ทิ้งหนูหรอกลูกโอ้ย โอ้ยหัวโขก โอ้ยโอ้ย ตื่นมาจุดมาลูกพ่อ
จะให้กินอาหารเนี่ยมันจะได้หาย
วันก่อนไม่ยอมให้กลับไปคาบรองเท้ามา เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับไปนอนด้วยลูกนะคนเก่ง แต่หนูห้ามตื่นดึกๆนะ ไปยายพรพ่อไปข้างนอกอีกรอบไป จะได้ไปฉี่ด้วย เอานั่นผูก
เดี๋ยวเชือกก่อน
เชือก เชือกหนูอยู่ไหนลูก เดี๋ยวเขาออกไปฉี่ข้างนอกอีกรอบ
เดี๋ยว ไม่ได้อยู่แถวนี้เลย
นี่ไหนอะ
มันเล่นอยู่มั้งเนี่ยจริงเอาโอกาส
เมื่อกี้เขาฆ่าไปนู้นแล้วใครเอาของเขาไปไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวไปฉี่
นะ ไปเปลี่ยนรองเท้า
พอไหมครับปล่อยนะ
เดี๋ยวต้องไปทางนู้นน่ะผมจะพาไปทางนู้นนะ
เอออันนี้ก่อน
ขึ้นสะพานไปแป๊บนึงอ้ามา
ใจเย็นรอก่อนรอยายพรก่อน
อ่ะ มาลงมาปิดประตู เดี๋ยวให้ยายพรพาไปครับ ผมเข้าบ้านแล้ว ช่วงเดินช่วงวิ่งนี้ใครก็ได้เขา อยากออกมาฉี่ออกจะมาอึแต่อึแล้วไม่เช้า อ่ะยายพร ระวังอ่ะเดินอ่ะเดี๋ยวจะลื่นไปทางนู้นอ่ะดูรถด้วย ไปละไปละ เนี่ยไม่ดูด้วยนะไม่ได้มองด้วยว่าใครจุงนะ เขาโอเค
ดูรถเลยนะแม่
ฝนตกฝนตก โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเขาไปนอนด้วย โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก